เพิ่นบอกป้าลุงสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคน
ปลาลุง ฮะสบายดีปลาลุงแล้ว
สบายดีป้าลุงก่อนลูก
ปลาลุง
ขายบ่กบนะขายบ่
อายุ
ขายอยู่บ่ลูก มาตอบ ท่านว่า ขายบอกป้าลุงดูใช้กบอาหารเด้ป้าลุงบ่เห็นอือเพิ่น นี่
โอ้ยใส่น้ำไก่ดิ
นี
มันเกินกระหนุ่มมันก็บ่ได้เลย
่ ต้นต้นใหญ่ๆกล้าจับอยู่บ่มาห้ามกล้าจับอยู่บ่ลูกตัวใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่
ให้ใส่น้ำไก่นี่
นี่ก็ต้มไปน้ำแน่นี่อุ้ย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 จับบังดูจับบังดู จับบังดู
มันใส่ลูกห่องนี่
จับบังดูจับบังดูอุ้ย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 
คือสับเออ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
จับดูฮะจับดู
จับบังดูจับบังดูจับบังดูใส่มาเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ยทั้งเบิดทั้งมวล
สมมุติสม
ได้วังโลแปดขีดนี่แหละเนาะ
ต้มตาสีโต
ต้มจักโตแม่
ต้มสีโต
ต้มสี่โตอู้คุยกล้าจับอยู่บ่เนาะอ่ะลองจับเบิ่งดูเอาแม่จะไปล้างมือให้
จับดูจับดู
กล้าจับอยู่บ่
เฮิง
กล้าจับกบอยู่บ่
พอ กล้าที่ฮะ
โอเค คือเพิ่นตื่น
ตะกี้นั่นป้าหาเลี้ยงงัวน่ะกล้วยปืดได้ตัวสันไม่เล่นปืดคอนะกระครึ่งกระตา
อ่าสมัยตะกี้นะ
เออแต่ยังน้อยนะ อืม ห้าช่องแล้วก็มีผืดคอเลย มีปืดเป้อยู่
อืม
เพิ่นยานเออเพิ่นบายตากบ
อ่ะจับบังดูลูกจับบังดูกบทั้งเบิดทั้งมวล
มือมันก็มีฉะนั้นผืดคอนก็ได้
อาว่าหน่อยมักเบิ่งกบพอก็เลยย่อทั้งมาให้ป้า ให้เพิ่น
ตามมองมึงแม่งเนี่ยผืดคอนน่ะมีปืดเป้อยู่โอ้ยแต่สะอ่อน
ตกใจบ่ลูกบ่
แล้วก็ไปปิ้ง
ดีครับก่อนดีครับป้าลุงก่อนดีครับก่อน
ปิ้งที่น้ำโคกนะทึก
ดีครับป้าลุง
ตั้งใจมาชมไป
อืม
ทำไมตะกี้
จับดูจับดู
แต่ยังน้อย
ยังงัวเลี้ยงควายแล้ววะอุ้ยอุ้ยเพิ่นตื่น
เขาปีสิบปีนี่ก็ไม่ได้ช่วย
อาบ่กล้าจับดอกเพิ่นน่ะ กล้าจับอยู่บ่ จับกบให้ป้าลุงเบิ่งดู
เลี้ยงหอยย่ามแรง กล้วยนะก็ได้
ขายอยู่บ่กบน่ะ
จับกบมาเออกินว่า
จะไปบ่อนงาเพิ่น เอากบให้กินเฮ้ยป้อน
เฮ้ย
ไก่
ไก่อีก
เอ้ยเฒ่าเว้ย
ตื่นแล้วป้าลุงเอ้ยอยู่นี่แล้ว น่ากระซื่นแน่จากการเป็นไข้หวัด
เออขาวๆนิดหน่อยขายเป็นหวัดเป็นไอ
อืม
มาเบิ่งกบ
มันจะ มันจะไปพ้นต้นหนาวต่อไป
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
เมื่อลงหนาวก็ออก
มันสิบาดตีน จับกบดูจับกบอะไรเบิ่งดู
เจ้าหน่อยลูกเจ้าแว่นก็ออกมาแล้วห้อง
เย็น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 
แล้วมันปลีอยู่ใช่เนาะไปทำหน้ายามมันห้อง
อย่าเหยียบมันสิบาดตีน
ลงไปส่งก็ว่าเขาเต็มถุงไว้เลย
จ้อง
<laughs> ออกเต็มถุงไว้เลย
มันนะไปเหยียบ ไปเหยียบมันสิ
เออพอได้ไปตัดใหม่เด้อมันนี่เด้อไก่เห็ดเขาห้อมบุญเบิดแหละ นี่พี่น้องได้เมนู อัน ซุปเห็ดบดใส่กบหน้านี่เมนูตอนเช้าของเราพี่น้อง นี่ เห็ดบดที่เก็บมาเมื่อวานนี่แหล้วพี่น้องว่าโอ้ยสุกดีแท้ๆคนน่ะ เห็นนั่นอ่านคอมเมนต์แล้วก็บ่ทันได้ตอบพี่น้องเออเป็นเป็นหวัดเป็นอันไข้รับพร้อมลูก
อืม เห็นเขาทางสบายดี เนาะ
ลูกรับแล้วก็แม่ก็รับ
อัดมันอยู่อัดมันเจ็บเลยลูกเอ้ย
ได้แต่ผู้ใหญ่อะมันกินยาได้กินยานะ ก็นักกันได้
เอามาหน่อยกินยาเองมันก็ไข้แน่แล้ว
อืม ไปแน่
บดเพิ่นอยากกินเพิ่นก็กินเอาแบบดื้อๆแล้วบ่ได้
แม่น นี่กับป้าเอามาขึงให้ไข่ก็ยังไม่ได้ซื้อให้เรา
สิไปซื้อไข่ให้เขาซะก่อนจั่งสิไปหาตัดไม้ คือว่าล่ะเฮ็ดเฮ็ดกิน
อืม
ให้สร้างแล้วเลยจั่งไปหาตัด
โทรศัพท์ใครไปโทรมาหา
ฮะ
โทรศัพท์ใคร
ไปไหน
จ๊ะเอ๋ ดีครับ
เขาโทรมาบ่นะ
โอ้ยแนงน้ำใหม่ครับผมพี่น้อง
นั่นกระท่อมนะ
อืม กีฬาก็เริ่มใกล้แล้วล่ะใกล้อยากเบิดแน่ ก็ยังดกอยู่
ถ้าถุงน่ะ
สร้างไปก็มาเฮ็ดงานแล้วแซ่กบมาหันเด้ เอาไปไหวบ่
เขาโทรมาบ่โทรศัพท์เจ้า
โนโน
เพิ่นไปหาของดูมีเขาไปเวียกจัก
โนโนเด้พี่น้องเอ้ย
เรียบร้อย
ใส่ข้าวคั่วหัวหอมลงไป
ก็สุดยอดน้ำซุปเห็ดบดใส่กบนี่แหล้วสิหาใส่ได้พี่น้อง
แม่นมันเข้ากันดีได้ซุปเห็ดบดกับกบ
อืม
พอข้าวเหนียวตุ๋ยเนาะพี่น้อง
ใจน่ะ
แต่ละเทื่อนั้นกินแต่ป่นมันแล้วก็มันบ่ปานใดนี่สุกบ่ดู
ลง
แบ่งไว้ให้ช่างจำนำไหมเด้อ
เต้นขึ้นแล้ว
ให้ช่างอีกจำ
โอ้เต้นขึ้นมาอีกแล้ว
อ่ะตักถ้วยหน่อยให้เฮาใส่จานเอาค่ะ
โอ้ย
อ่ะให้เฮา
อันนั้นไปดี
ซิมบ่
เบ้อเบ้อ เบ้อ มาทำขึ้นมาเลยทีเนี้ย
แซ่บ ถ้าตู้เย็นอื้อนะ
ทำดูได้ อัดอยู่เด้
ยายลงดีดแบ่งมาอื้อมาให้ พอดีไปตะมันเห็ดหวานเด้ มันเป็นหวัดอยู่
อัดเนี่ย อัดเนี่ย
เล็กหน่อยก็ลงเที่ยงเขาเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ล่างหน้ามาครบกัน
ขึ้นมาซ้ำ ใหญ่กว่ารถแล้วป่าเอ้ย
นี่ก็คือว่ามันไม่ใช่ไหนเห็นอย่างเลย
ขี่ให้คุ้มเลยนะ ขี่ให้คุ้มนั่งให้คุ้มเลย สอยเพื่อนน่ะเหลื่อมเหลื่อมเลย เรียบร้อยแล้วจ้ามาเดลีด ข้าว
เราตาที่เขาก็หน่อยสิ ใจหยัง
ก็ดังดีครับ
จ้ะ
ซื้อมาใส่น้ำบ่ ไปเด้อปลาลุง
พี่น้อง
สบายดีเนาะ มาในเมเลส
มาเด้อ
ไปส่งน้ำพี่น้อง
สูบเป็ดบดใส่กบว่าในสูบเป็ดขาว
โอ้แพ้พอบางนะไปสักเลย หอมจริงๆเลย
ไม่
มันหาเขา
เอาบ่วงพระตักเนี่ยนะ มาหำ
ตักคำบ่
อืมเอาบ่วงจะหำกับ
น้ำเบิ่งหยังลูก
จับเอากูลูกแม่ลูกโคมกูลูก อืม
ตัวได้ เฮ้ย
ที่เฮ็ด
เรื่องช้าง
บ่ปอง มีบ่วงอ่ะเอาตักให้หำ
เอาเถอะ กินเบิ้ง
เอาบ่วงชุดทางนี่ทางนี้ชุดนี่ อืม อืม เฉย ครบไปเลยไม่กล้า
นั่นแหละ ใช่ที่เหลือเพชรบอกกินกระทาง
เขาเขาชอบกินสวงกันเหรอเนาะ
ออกแล้ว
อืม
เดี๋ยวผมมา
แม่ยังแม่ไปล้างมือบ่ แม่
แม่นยังบ่แม่
สี
ยังผีบ่
สีสีอยู่
ผิวก่อน
เบิดเบิดแล้วบ่จ๊ะ
มึงไงยังส่งกู
ไปเนยมาแล้วบ่เนยนะ
บ่
เนยธรรมชาติมาแล้วบ่
บ่มาครับ
บ่ได้มาดอกเบิ่งนี่เขาเล่นบ้านเลย บ่จ๊ะ ไอ้เทียนซื้อกบบ่ มันรุ่งบ่
ซื้ออะ
มามา
ข้างเนาะ
มีแต่ตัวมันซื้อร้อยร้อยเศร้าพ่อซื้อ
อย่าเฮ็ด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 
โอ้
มันตัวใหญ่เห็นยังกับพ่อกินมันแสบ
อืม
มันตัวหน่อยแม่แล้วร้อย
กระพัดไปสอดนะ
ผัดกะเพรากับเว้ยครับ มันตัวใหญ่ๆนะ
เขาขายโลละห้าสิบ
ตัวใหญ่ได้
อืม
อืม
เออ
ตลาดนะ
ตัวโลห้าสิบนะ
วันนี้เขาตัง
จักโตสิได้โลตัวใหญ่เนาะ
หาตู้
ห้าหกตัวแล้ว
งานตะกบเผาบ่ เม็ดกองข้างนั่งคนนั้นเนาะ
โอ้โหดินเลยยังตกตกตก
น้ำห้อยน้ำห้อยอยู่ใกล้ๆมาป้อนข้าว
งานปลาปลาปลาดิ อ้าวไพ่บักคือคุดในแจนั่น ขางทอนี่คือเสียมคุด
ไปยังอ้อย แล้วป่านหามัน
หืม
พอยังอ้อย
ปานได้มันไหลหลุด
ป้ามันเลยนะอย่าไปส่งสนใจ
อะไรก็แล้วอะไรก็สั่งนะ
ยันแต่มันรู้ไปยันแต่มันรู้เห็นว่า
ปีไหนยังปะมา มันบุญใส่
มันไม่อึดเนาะ
อืม
นี่ ไป
ว่าจะอัดดีทำได้ก็อัด คนไม่ใช่ได้กับคน ก็หัวคือเก่า
อันนี้ มันยังแม่น
นี่ก็มา
ย่างคนที่มาได้นะชื่อเรากันได้ฮะ ย่างไปนั่นหนึ่ง
ตกลงกันแล้วว่านั้นว่านี่
ย่างไปแล้วก็ชื่อมานั่งละบ้าง คุยกันยังแล้วจ้ะ
นี่มันจำทางเนาะ มันยังถามก็ถามกัน
อันน่ะขี่ไปโรงเรียนนะคะเงินเฮาน่ะ มันไปเหือจังหวัดโรงเรียนเฮานะ
มันกลัวเฉย
อืม
ยังกลัวเฉยบอก
อืม
ตามตามกันอยู่ไหนแล้วดิ
เมื่อยน้ำลูกตายเรียกปลาลุงเอ้ย
อืม
ไปหาเห็ดไปหาวนมากินข้าวเร็ว
ขันแม่ไปถูกปะ นี่อายปลาลูกนะพูดโอ้ยโอ้ยโอ้ย อายปลาลูกเด้อ จักไปยัง
ๆ
แม่มันขักเอา
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดน้ำเกลือนะ
อืมสิเอาไว้เอาไว้เอาไว้
มาพี่มานั่งทางพี่มา มาน้ำเกลือบ่ เออมาหามากินเบิ่งน้ำเกลือหามากินเบิ่งมาหน่อยนี่
บุคคลก็ได้เนาะทำเป็นเล็กเนาะมันบุเขาสนิมแต่ว่า สีขาวแล้วบุเขาสนิม
ไป กินข้าว
โค้งเลย คนกับเพื่อนติดบุคคลก็ให้ก็จะยิ่งมือเลยก็ได้
อืมเพิ่นก็เปลืองคือว่ามันก็อยู่เพิ่นบ่ได้ห้ามมัน
นี่จะฉีดกันสนิมจำดำฟองเดียวก็พอถ้าใช้ไก่นะ
มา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 
โซ่โซ่โซ่
มาเร็วมาเร็วมาเร็วกินข้าวแล้ว
ไป
เบิ่งเรื่องตัดแล้วเราไปละ
ใส่เพิ่นมันหลอดนะใส่นะ
โหลดให้นะ
นะมันหลอดเลย สีดำนะ
มีแต่ซื้อสีมาเก็บอันรอยเชื่อมแล้วก็พอสีอันอัน
น้ำเพิ่นใส่ มันจะมาขอให้
น้ำเกลือนี่ไปล้างหมูลูกกินบ่ได้กินเค็มๆอ่าอย่ารู้ มามา
ฟองทอดแล้วก็กินแม่ง
อืมน้ำเกลือล้างหมู เอากินกุ้งเนี่ย
ปลาบ่ลายเนาะ ปลาเสียหน้า ส่งสุดไปแดกแล้ว
บ่ได้กับย่ามัน
เออ
พอได้กินอยู่ดอก
บ่ได้ก็พอได้กินอยู่ดอกพอได้ก็สิแดกเลย
ไผดื้อไผดื้อ อย่าเฮ็ดน้ำเกลือนะไว้ล้างจมูก
อืมเสียน
เธอน่ะมันคนขี้ดื้อเธอน่ะมันคนขี้ดื้อ
อย่าไปเด้อ
ไปหาพอบ่ หาพอบ่ พอกันไหมเด้อปลาลุงเด้อสบายดี